สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
การกลับมาของเทพอมตะตกสวรรค์ตอนที่ 23 หาตอนที่ 26 นะครับ และส่วนใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับ สามารถไปอ่านได้ที่เพจผู้แปลเลยนะครับกับเพจเปิดฮาเร็มหล่อเท่นั่นเอง ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย let's go เพราะกระดูกพวกนี้สินะ พลังหญิงถึงได้เยอะแบบนี้ นี่มันคล้ายกับสมบัติในตำนานไทจูหลิงจือเลยแฮะ ที่ลักษณะมันเป็นแบบนี้เพราะพลังหญิงสินะ ส่วนที่มาของโครงกระดูกพวกนี้ก็ มาจากเจ้าแมลงยักษ์นั่นที่ช่วยฆ่าคนและส่งลงมาข้างล่างนี่เรื่อยๆนะนี่มัน แม่งเอ้ยไอเส้นพวกนี้มันทำให้เราจะหมดสติ ดิ้นไปเท่าไรก็ไม่มีประโยชน์หรอก ไม่เคยมีมนุษย์คนไหนรอดไปจากเส้นด้ายพันธนาการของข้าไปได้เลยสักคน เจ้าปีศาจนี่มันมีความคิดเป็นของตัวเองด้วยเหรอ มันสายไปแล้วละเดี๋ยวแกก็จะมาเป็นส่วนหนึ่งในร่างกายของข้าแล้ว อ๋อ เฮ้อน่าตกใจเหมือนกันที่มนุษย์คนนี้มีพลังแปลกๆอยู่ในร่างกายด้วย นะนี่มัน สัญลักษณ์แห่งราชางั้นเหรอ ฮะอะไรกันมนุษย์คนนี้นี่มัน เตรียมตัวรับมือให้ดีนี่คือวิชาหวางจูขั้นสูง อ๋อนี่แกกำลังจะทำอะไรนะ ทำไมกันปีศาจผู้ยิ่งใหญ่อย่างข้าถึงได้กำลังโดนดูดซับโดยมนุษย์ได้ล่ะ นี่มันไม่ควรเป็นไปได้ ไม่ ตั้งแต่กลับมาที่โลกนี้นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เราได้ดูดซับพลังหญิงที่เยอะขนาดนี้มันทำให้ระดับของเราก้าวกระโดดเป็นอย่างมาก ถ้าคิดตามหลักในโลกนี้แล้วเราก็น่าจะเหนือกว่าปรมาจารย์ทุกคนในโลกนี้แล้วละ ส่วนเจ้าสิ่งนี้เราได้ใช้มันในอนาคตแน่ แล้วภาพก็ถูกตัดออกมาข้างนอกหลุมนะนี่มันก็นานแล้วนะทำไมเขาถึงยังไม่ขึ้นมาอีกล่ะมันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่เขายังหนุ่มอยู่เลยแถมอนาคตของเขาต้องสดใสแน่นอนทำไมเขาถึงต้องกระโดดลงไปในพงนี้ด้วยล่ะ อ๋อ เป็นคุณจริงๆด้วย พวกเรานึกว่าคุณจะตายไปแล้วซะอีกผมไม่ตายง่ายขนาดนั้นหรอกนะ สางอี้ นายอยู่ที่ไหน มาที่บ้านซันด่วนเลย เกิดเรื่องแล้ว เจ้าจินเซิ่งมันสร้างปัญหาอีกแล้วงั้นเหรอ เอาละ ถ้างั้น ถึงเวลาที่เราจะต้องแยกจากกันแล้วละ ดูแลตัวเองดีๆนะ พวกเราขอบคุณคุณมากจริงๆนะครับ ที่ช่วยพวกเราเอาไว้ ถ้าคุณมาที่เมืองเปยลู่ก็สามารถมาหาผมได้เลยนะครับ ถ้าคุณต้องการอะไรก็บอกผมได้เลยครับ แล้วภาพก็ถูกตัดมาที่บ้านของอยู่เหยานางเอกของเรานะครับ ผู้จัดการหลิวมีเรื่องอะไรหรือเปล่า ถึงได้มาที่บ้านของซันแบบนี้ พอดีคุณเจ้าเขาสั่งผมมาว่าให้เอาเงิน20 ล้านที่คุณได้ยืมตระกูลเจ้าไปมาคืนด้วยครับ แต่ถ้าคุณไม่มีให้ก็ขายธุรกิจเครื่องประดับของตระกูลคุณมาให้ตระกูลเจ้าก็ได้นะครับ แต่ว่าธุรกิจนี้นี่มันเป็นธุรกิจที่คุณเจ้าเขาลงทุนด้วยนะ จะขายได้ไง ผมว่าคุณทรงคงจะลืมเรื่องบางอย่างไปแล้วนะครับ ตอนนี้คุณเจ้าเองก็เริ่มแก่แล้ว และตอนนี้คุณหนูเจ้าจินเชิงจึงมีอำนาจตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างในตระกูลแล้วนะครับ เรื่องนี้น่าจะเป็นเพราะเรื่องที่ไอ้สางอี้มันไปหาเรื่องเขาที่งานนั่นแน่ๆเลย ตอนนี้มันไม่สำคัญแล้วว่าเขาจะรู้จักกับนายกหรือเปล่า แต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็เป็นแค่เด็กที่มาจากตระกูลที่ไม่มีอะไรเลย คุณหลิวคะ เรื่องคราวก่อนพวกเราผิดเองค่ะ คุณช่วยกลับไปคุยให้เรื่องมันง่ายขึ้นกว่านี้ได้ไหมคะ มันคงไม่มีทางอื่นนอกจากจะให้อยู่เหยาแต่งงานกับคุณหนูเจ้าแล้วล่ะครับ ถ้ายอมรับให้แต่งงานกัน เขาบอกว่าจะกลับไปคิดดูให้ แม่ห้ามไปสัญญากับเขาเด็ดขาดเลยนะ การแต่งงานของลูกก็ควรที่จะให้ลูกตัดสินใจเองสิ เราจะไปบังคับลูกไม่ได้นะ ถ้าอยากทำตัวให้เหมือนกับลูกผู้ชาย ก็เคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นให้ได้สิ แล้วค่อยมาพูดแบบนี้ แม่ เอาล่ะ คุณทรงจะตัดสินใจแบบไหนกันนะ ผมรอฟังคำตอบอยู่นะครับ คำตอบก็คือไม่ ก็แกเป็นใครฮะ ฉันเป็นพ่อแกไง โอ้โหยมือฉัน พวกมึงจะยืนทำหาอะไรรีบมาจัดการไอเด็กนี่ดิ เฮ้ย ปล่อยมือจากคุณหลิวนะโว้ย เฮ้ย ก็ไปบอกเจ้านายของแกนะว่ามันมาหาเรื่องผิดคนแล้ว เด็กคนนี้เป็นใครกันแน่ สางอี้ ฉันกลัวมากๆเลย ไม่ต้องห่วง ฉันอยู่ที่นี่แล้ว สางอี้ ปล่อยอยู่เหยาไปเดี๋ยวนี้นะ ปัญหานี้มันแก้ด้วยการต่อสู้ไม่ได้หรอกนะ พวกเรากำลังจะเสียร้านเครื่องประดับของพวกเราไปเพราะการกระทำของแกเนี่ยสิ ร้านนั่นมันเท่าไหร่ล่ะ เดี๋ยวผมซื้อเอง แล้วเดี๋ยวผมค่อยโอนให้อยู่เหยาเป็นเจ้าของ น้ำหน้าอย่างแกเนี่ยนะจะมีปัญญาซื้ออย่ามาพูดบ้าๆหน่อยเลย สางอี้ป้ารู้ว่าลูกทำเพื่ออยู่เหยาตอนนี้ตระกูลของเราต้องการ20 ล้านตอนนี้พวกป้าไม่สามารถหาเงินจำนวนเท่านี้ได้เลย ป้าทรงไม่ต้องห่วงครับผมขอเวลา2 วันเดี๋ยวผมจะหามาให้ อยากจะหัวเราะเป็นเลขห้าฮ่าฮ่าฮ่า เลิกพูดถึง20 ล้านเถอะฉันคิดว่าแค่20,000ก็คงจะไม่มีปัญญาหามาได้แล้วมั้ง สางอี้ป้าให้เวลาได้2 วันแต่ว่า20 ล้านไม่ใช่จำนวนเงินน้อยๆเลยนะ ป้าจึงมีข้อแม้อย่างหนึ่งถ้าหนูหาเงินมาไม่ได้ภายใน2 วันหนูต้องเลิกยุ่งกับอยู่เหยาแบบนี้โอเคไหมถ้าเขาเอาเงินมาไม่ได้วันนั้นเราจะให้อยู่เหยาแต่งงานกับเจ้าจินเชิงโดยทันที ไม่มีปัญหาครับแค่20 ล้านเอง ฮัลโหลคุณสางโทรมามีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับผมมีเรื่องอยากให้คุณช่วยหน่อยนะ ช่วยหาข้อมูลเกี่ยวกับคนในตระกูลเจ้าให้ผมหน่อยได้ไหมครับชื่อเจ้าจินเซิง ตระกูลเจ้าเหรอครับผมเองก็พอจะรู้จักกับหัวหน้าตระกูลเขาอยู่บ้าง เมื่อไม่กี่วันมานี้มีการเปลี่ยนแปลงอำนาจตระกูลทำให้เจ้าจินเซิงเป็นคนที่มีอำนาจมากสุดในตอนนี้คุณมีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ อย่าถามคำถามผมให้มากเถอะครับถือว่าผมขอและช่วยสืบให้ผมทีนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้ตระกูลเจ้าอยู่ในเมืองยุลเลอร์นี่อีกในอนาคต เป็นแบบนี้นี่เองเดี๋ยวผมจะรีบจัดการสืบให้นะครับแต่ว่า แต่อะไรเหรอครับ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากผมรบกวนคุณสางอี้มาเอาเอกสารที่บ้านผมแทนได้ไหมครับถ้าผมให้เอกสารกับมือคุณน่าจะโล่งใจกว่า ได้ครับเดี๋ยวผมจะไปเดี๋ยวนี้แหละ แล้วภาพก็ถูกตัดมายังเจ้าจินเซิ่งนะครับป้าสง นี่คุณกล้ามาทำร้ายคนของผมได้ยังไงอยากจะลองดีงั้นเหรอครับนะนั่นไม่ใช่ฝีมือของฉันนะคะคุณเจ้า โอ้เป็นแบบนั้นเองงั้นเหรอถ้างั้นอีก2 วันถ้าคุณยังหาเงินมาไม่ได้คุณจะทำตามสัญญาใช่ไหมครับ สางอี้สางอี้อีกแล้ว อีก2 วันฉันจะทำให้แกมาอยู่แทบเท้าฉันให้ได้ แกจะได้รู้ว่าความต่างชั้นของคนรวยกับหมาข้างถนนมันเป็นยังไง แล้วภาพก็ถูกตัดกลับมาคุณเชื่อครับมันเป็นเรื่องแบบไหนกันคุณถึงต้องให้ผมมารับกับมือ คุณสางก็ดูเองเถอะครับ ทำไมคุณถึงไม่ยอมส่งเอกสารนี่ให้ผมตั้งแต่แรกล่ะครับ นี่คุณเคยร่วมมือกับสิ่งนี้ด้วยงั้นเหรอ คุณสางเห็นผมเป็นคนยังไงล่ะครับ ผมเป็นพวกมีคุณธรรมนะครับ ผมไม่อยากไปร่วมมือทำอะไรแบบนี้หรอก มันสกปรกเกินไป ที่ผมไม่ส่งให้เพราะว่ามันมีคนที่เกี่ยวข้องเยอะเกินไป ถ้าเรื่องนี้หลุดออกไป ผู้คนก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเป็นตระกูลเสี่ยของผม ผมเลยไม่อยากมีปัญหานะครับ และอีกอย่างสังคมแบบนั้นมันชั่วร้ายและน่ารังเกียจเกินไปอีกด้วย ฮะ ผมเข้าใจแล้ว แล้วคุณสางจะไปทำอะไรต่อเหรอครับ ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือ เดี๋ยวเสี่ยเก่าทรงคนนี้จะช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่เลยครับ แล้วนายกโจหยุนสิง นายกของเมืองนี้ เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ด้วยหรือเปล่าครับ ผมไม่คิดว่าเขาจะเกี่ยวนะครับ ถึงผมจะไม่ค่อยเจอเขา แต่การเจอเขาแค่ไม่กี่รอบ ผมก็ดูเขาออกแล้วว่า เขาเป็นคนที่เที่ยงตรง มันไม่เกี่ยวกับเขาแน่นอน แค่นี้ก็พอแล้ว ขอบคุณครับ เจ้าจินเซิ่งมันชั่วกว่าที่ผมคิดซะอีก ผมไม่ปล่อยมันไว้แน่ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการกลับมาของเทพอมตะตกสวรรค์ตอนที่ 23 หาตอนที่ 26 นะครับ และส่วนใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับ สามารถไปอ่านได้ที่เพจผู้แปลเลยนะครับกับเพจเปิดฮาเร็มหล่อเท่นั่นเอง ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ เอาแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กับผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย